สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อ่ะจดไปนะครับจดไป แปดกับเก้านะครับนี่คือเช้านะครับออกเก้าโมงครึ่งนะออกเก้าโมงครึ่งนะรอบเช้านะเก้าโมงครึ่งแปดกับเก้าชุดวินก็ศูนย์หนึ่งสองสามลองสี่นะใครไม่ชอบเลขสี่ก็ตัดออกนะครับใครไม่ชอบเลขหนึ่งก็ตัดออกนะครับประมาณนี้นะครับตามนี้เลยนะครับจดเอา แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปดนะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้านะครับ กินยา ยาแก้แพ้ แพ้ตลอด จดไปนะครับตามนี้นะ อ่าโอเคนะครับดูอย่ามองข้ามชุดวินนะครับชุดวินมันก็เดินดีนะอ่าครับประมาณนี้นะครับครับ ขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮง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 ครับ